Check your email now to confirm your free sounds download.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับน้องๆ ชาวเด็กดี ดอทคอม เข้าสู่เทป Admission Reality ภาคพิเศษนะครับ วันนี้เรามาเจอกันในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ก่อนที่จะออกไปสาดน้ำนะครับ วันนี้เรามาติวมาติวเข้มกันนะครับ เกี่ยวกับการเลือกคณะวันนี้พี่ลาเต้ไม่ได้อยู่คนเดียว ก็อยู่กับน้องรักนะฮะทั้งสองคนที่วันนี้จะมาคุยกันถึงเรื่องสูตรการเลือกคณะกันไปพบกับพวกเขากันเลยครับสวัสดีบูมกับประตูครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะฮะสวัสดีพี่เป้ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอขอขอกลับแทบตาม
กลับ
พอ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  พอ
อ่ะไหนบูมกับประตูแนะนำทักทายเพื่อนๆหน่อย
สวัสดีค่ะอาโตค่ะ
บูมครับ
ครับก็
สวัสดีหลายรอบแล้ว
ไหว้กัน
ไว้ไว้
สวัสสวัสดีหลายรอบแล้วอ่ะ
ช่วงนี้ถนัดไงไหว้ดูที่
คาดว่าจะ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 ลงสสกันเลยทีเดียว
ไว้ทุกที่ ใช่ค่ะพี่ลาเต้ตอนนี้คะแนนก็ออกมาครบทุกวิชาทุกๆอย่างแล้ว
อืม
ก็เหลือแค่ยื่นคะแนน
อืม
ซึ่งเชื่อว่านอกจากอาตูกับบูมเนี่ยน้องๆทางบ้านก็คงจะต้องเครียดกับเรื่องนี้ด้วยใช่ไหม เพราะฉะนั้นวันนี้ เราก็จะมาช่วยน้องๆพิจารณาว่าอันดับหนึ่งถึงอันดับสี่เนี่ยควรจะเลือกอะไรยังไงบ้างใช่ไหมคะพี่ลาเต้
วันนี้ ไม่รู้ว่าจะเป็นการช่วยหรือเปล่า
ช่วยสิต้องช่วย
ช่วยหรือเปล่าเนี่ย
ไม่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 รู้ว่าว่าจะเป็นการช่วยหรือเปล่านี่ต้องดูอีกทีอ๋อใช่คือน้องมันเลือกไว้อะดีอยู่แล้ว
ช่วยฉุดหรือช่วยขึ้น
แต่พี่อย่าไปทำให้น้องไม่ติดใช่ไหม
ปรับปรับปรับเผยมาเลย
อ่าเออต้องบอกว่าเนี่ยช่วงประมาณเดือนเมษายนของทุกปีเนี่ยเด็กแอดมิชชั่นส่วนใหญ่คือสาดน้ำก็สาดไปอย่างนั้นแหละไม่ค่อยมีความสุข
ใช่แบบ น้องมันคือช่วงเมษายนของทุกปีจะ
เก่ง
ใช่
เป็นช่วงที่แบบเหมือนช่วงที่เด็กเครียดที่สุดเพราะว่าเหมือนว่าเป็นการชี้ชะตาเลยว่าสี่ปีข้างหน้าจะเรียนอะไรจบมาจะทำงานอะไร
อืม อืม ใช่
ใช่แบบชี้เสร็จอาจจะไปเจอแฟนในวงการนี้ก็ได้แบบชี้ถึงอนาคตถึงการแต่งงานก็ได้เลยนะพี่ลาเต้จริงๆนะจริงๆนะ
ใช่ขนาดนั้นเลย
มองการไกล
มองการไกลมากจริงๆตอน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 ที่รุ่นตอนเอนทรานตอนนั้นเป็นสมัยเอนทรานแบบสงกรานต์นี้แบบว่า
เพราะไม่ไกลมาก
เพื่อนชวนออกไปเล่นก็ไม่ค่อยได้ไอ้นั่นนะคือแบบไม่มีกระจิตกระใจเล่น
ใช่ไม่ได้เล่น ใช่
จะนึกถึงตลอดว่าพอประกาศผลแล้วเราจะได้ใส่ชุดนิสิตนักศึกษาสถาบันไหนนะอะไรเงี้ยมันจะไปอย่างนี้ไปตลอด
ใช่มันตอนนั้นจะเครียดมากแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเวลาเลือกคณะเขาเลือกผ่านอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่แบบเอนทานรุ่นสุดท้ายรู้เลยเนี่ยว่า
อืม อืม นี่รุ่นสุดท้ายรุ่นสุดท้าย
กลับกลับได้กลับได้ก็คือแบบว่าจะวุ่นมากกับการตัดแปะพี่ลาเต้เคยป้าที่แบบว่าตัดแปะแปะจนมันเบี้ยวแบบมันเน่าหมดแล้วต้องไปซื้อเล่มใหม่มาตัดแปะอ่ะ
อืม ใช่ อืม นี่ ต้องบอกน้องๆทางบ้านว่า
ใช่
อันนี้คือระเบียบการเออปีปีก่อนๆเนี่ยเวลาจะตัดแปะเนี่ยไม่ต้องสมัครทางอินเทอร์เน็ตเขาจะมีกำหนดการมาให้แล้วเราก็ตัดตัดรหัสข้างหน้าแปะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตัดเลขรหัสข้างหน้าไปแปะอันดับหนึ่งถึงอันดับสี่แล้วก็จะแบบตัดสลับไปอันหนึ่งไว้สองละกันสองไว้หนึ่งแบบจนมันเน่าหมดแล้วไม่รู้จะทำยังไง
ใช่ คือใบสมัครต้องซื้อหลายๆใบอะเพื่อแบบว่าอย่างนั้นและที่สำคัญฮามากเพื่อนพี่เองนี่ตัดอยากเข้ามอนี้มากตัดชุบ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 พอตัดเสร็จเอาไปวางรวมกันหลง
ใช่ ตัด
เอาด้านหลังมาติดเป็นของอีกมอหนึ่ง
ใช่ เป็นอีกมอหนึ่งนี้ต้องดูให้
ประกาศผลออกมาติดมอข้างหลังดีมากคือแบบฮามากสมัยก่อน
ต้องใช่ต้องดูให้ดีๆอันนี้จริงๆอันนี้เรื่องจริงมีจริงๆที่คณะที่พี่เป้เรียนเคยมีนะ
นะ ใช่
มี
ซึ่งซึ่งพี่เป้เอ็นไม่ติดด้วยส่งส่งซองอาม่าเข้าไป
เป่าอีชีเถอะ
มันไปญี่ปุ่นแล้วขอไว้ชี
ไม่ใช่ละอ่ะวันนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นใหม่รุ่นห้าสามเป็นรุ่นที่แบบว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงใหม่ๆรวมถึงการสมัครด้วย
ใช่ค่ะ
ก็แบบว่าใหม่เอี่ยมอ่อง
ใช่แล้ววันนี้ก็เพิ่งซื้อระเบียบการมา
ไหนของใครเล่มไหนยังไง
ไหนเป็นยังไงบ้าง
มันก็เหมือนกันทุกเล่ม
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันนะเอาไม่ใช่
นี่ของอาตูเป็นรางดีมากนะสีชมพูได้เข้ากับรางเปล่า
เฮ้ ย
เข้ากันทุกคนเลย
เข้า
เดี๋ยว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 หาหาของบูมกับมีรางดีของบูมมีรางดีด้วยมีมีของมหาลัยศิลปากรด้วย
นี
อ๋อสงสัยจะติด
่ ติดทุกคนแล้วอย่างนั้นอ่ะ
ติดเลย
เราเอาเข้าไม่ได้
มาเมื่อเช้าไปซื้อกันมาแล้วเป็นยังไงบ้าง
อืม
คนไปซื้อเยอะหรือเปล่า
ไม่เยอะครับ
ไม่ค่อย
ไปซื้อกันที่ไหนอ่ะ
ซื้อที่ไหนมาเนี่ย
อ่ะ
ที่เนี่ยสกอ
ที่สกอ
อื
สกอย่อมาจาก
ม
สำนักงานคณะกรรมการ เอ่ออะไรอุดมศึกษา
อุดมศึกษา
อืม
อ่า
ยังยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบมีอะไรอีก
เห็นเห็นมีแค่เนี้ยไป
แล้วเป็นไงบ้างมีอะไรสงสัยหรือว่าได้สอบถามเลยเจ้าหน้าที่บ้างหรือเปล่า
ถามว่าเท่าไหร่
อืม
ดีดีนะ
เท่าไหร่
ลดลดได้ไหมคะ
ดี ดีมากถามว่าเท่าไหร่
เล่มเล่มเท่าไหร่ เล่มเท่าไหร่
เล่มละร้อย
ก็พี่สองเล่มร้อยห้าสิบละกัน
เออก็น่าน่าจะต่อบ้าง
เออน่าจะได้นะน่าจะได้นะเนี่ย
ก็ต่อแล้วต่ออีกก็ไม่ได้
อันนี้นี่ต่อแล้วสองเล่มร้อยห้าสิบ
พอแล้ว
เขาบอกได้นะแต่คือเอออาจจะไม่ติด อาจจะไม่ติดอ่ะได้ได้ซื้อระเบียบการมาแล้วได้ลองเปิดอ่านอะไรหรือยัง
ก็ลองเปิดผ่านๆดูแล้ว
อ่ะบูมบูมเปิดผ่านๆเป็นยังไงบ้าง เจออะไรข้างในไหม
เจอระเบียบการว่ามี มี
ขอบคุณมากนะที่ตอบ
คงไม่เจอหวยข้างในคงไม่ได้โพยหวย
ขอบคุณนะที่ตอบ
มีมหาลัยอะไรบ้างมีคณะอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็
อืม
ใช้เปอร์เซ็นต์แกะแพดอะไรเงี้ยเท่าไหร่อย่างเงี้ย
แล้วก็มีวิธีการคิดคะแนนด้วย
อืม ไหนไหนไหนหน้าไหนหน้าไหน
ไหนไหนไหน
หน้าไหนอ่ะ
โอ้มีเรื่องของการสอบสัมภาษณ์ด้วยนะ
โหจริงป่ะเฮ้ยระเบียบการปีนี้ work มากอ่ะ
ก็มีมหาลัยเอกชนให้เลือก
ขอบคุณนะบูมคือเปิดไปที่หน้ามหาเอกชนเลยใช่ไหม
คือบูมเปิดตั้งแต่มหาวิทยาลัยที่ยี่สิบเอ็ดเป็นต้นไป อืมเจ๋งมากเจ๋งมากเฮ้ย
เดี๋ยว คลิกมาก
เฮ้ยมีสถิติการสอบวันนี้มาให้ดูด้วยแจ๋วแจ๋วมากแต่ได้อ๋อเป็นของปีห้าสองนะ
ใช่
อืม ของพี่เป้สีอะไรรุ่นพี่เป้
รู้สึกว่าจะสีแดงเข้มๆน่าจะถ้าจำไม่ผิดนะ
เออของพี่สีฟ้า
อืม
เออสีฟ้าตัดตัดกันกาวติดมือเลยนะฮะตอนนั้นจำได้
นี่เขามีบอกทุกมหาวิทยาลัยในเมืองไทยเลยนะคะพี่ลาเต้
นี่นะครับนี่นะครับน้องๆสีชมพูใครที่ยังไม่มีซื้อนะครับหรือว่ายังยังไม่มีเป็นเจ้าของก็ไปซื้อได้ที่
ใช่
ที่สกอแล้วก็หลายๆแห่ง
หลายๆแห่งได้แก่
เออเซเว่นอีเลฟเว่น
<laughs> ไม่ใช่นี่
มีไม่มีไม่มีเหรอ
มันจะมีศูนย์ศูนย์ศูนย์ที่ซื้ออยู่ไหนว่าไหนว่า
มีเขาจะมีบอกเอาไว้
นี่นี่นี่หน้าสาม
หน้าสามหน้าสาม
หน้าสามนะครับน้องๆ ซื้อได้ที่ศูนย์สอบที่กรุงเทพปริมณฑลก็นี่เลยมอเกษตร เทคพระจอมเกล้าธนบุรี แล้วก็สกอนะครับ แล้วก็ภูมิภาคนี้ก็ตามมหาวิทยาลัยแบบว่าที่ใหญ่ๆประจำภูมิภาค ภาคอีสานก็ขอนแก่น ภาคเหนือก็เชียงใหม่
ใช
ภาคใต้ก็มออย่างนี้นะฮะ
่ อืม
ใครกันหนอคือศัตรูที่เราต้องเอาชนะมัน ใครกันหนอทำให้ฝัน